มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน หา gate ของเรา 12 นาที
ฮะ
12 นาที G1 ปะ
อะไร ใช่ G1 ลอนดอน ขอเชิญผู้โดยสาร ลอนดอนไปโลด
โลดลอนดอน speak English โลด
คาเทีย
ไปจ้า
ตังอยู่ไหน
ดูดิ แต่เราจะลองหานะทุกคน เพราะเราเห็นใน TikTok เขาบอกว่าดอยคำถูก ลองหาดูซิว่ามันจะมีไหมดอยคำ <laughs> ดอยคงดอยคำ G1 ถึง 5ไปเลยจ้า นี่เดี๋ยวเราไป gate เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละ ทุกคน ตอนนี้เราหน้า gate
ไม่ อันนี้ไม่ได้เรียกว่า
มาหนูถ่ายให้ไหมหนูถ่ายให้มา
homeless ผู้สาวไทยบ้าน
โหอยากเป็นตากล้องเหรอ
เออวันนี้อยู่กับพี่เตย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เตยค่ะอันนี้ก็คือพี่แชงโม
เยอะเหมือนกัน
สวัสดีค่ะอุ้ยเคสน่ารักจัง
ค่ะ อันนี้ก็พี่เตยค่ะพี่เตยอันนี้พี่ตูนค่ะ
กูเห็นมาแต่ละรอบมันไม่เคสไม่ชัด
เป็
ทำงานเหรอคะ
นสาวอ่างทองค่ะ
เฮ้ยงาน เขาหนักอ่ะเขาทำงานหนัก
Work hard เนี่ย
เออ
ไม่ใช่เมื่อกี้
Work from home
แตกไหมตอนที่กระทบ
Work from home
แล้ว เดี๋ยวเราจะ
กูเนี่ยแหละวางเลย
ไปหาซื้อน้ำกัน เพราะว่าตรงเนี้ยดูแล้วแบบ50 บาท ไม่สู้
ทำไมคะ
ไม่มีตังค์
จริงเหรอคะ
ค่ะ
แต่หนูไม่นี่100 ล้านนะคะ
ขอได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้ค่ะ
ขอ อะไรนะสวนยาง
โอ้โหอันนี้ต้องคิดหนักเลยอะค่ะ
ไป เหลืออีก2 ขวด
กินบิวตี้ลิงสิเฮ้ย
น้องลงช้ามาก
นี้มันไม่แตกหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ข้างล่างมันเหมือนมีนิ่มๆแต่มันก็คงไม่นิ่มขนาดนั้นหรอก
ลงมาอีกขวดนึง โอเค ตอนนี้ซื้อมาแล้ว3 ขวดของอ้ำขวดหนึ่งคือไม่ใช่แค่ราคา35 บาท ยังมีแวตอีกด้วย ทั้งหมด105 บาท105 บาทหาร3เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่มีโทรศัพท์
เอ้ย อ๋อก็ไม่มีแวตนี่ก็ถูกแล้ว
ตอนแรกแล้วก็ซื้อเท่านี้
ใช่ โอเค
นี่คืออะไร
นี่ไงจะพาไปดู อันนี้คือเครื่องทำความสะอาดปะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือสุด ไอ้นี่มาสัมผัสประสบการณ์ที่สนามบิน หน้าห้องน้ำอ่ะเขาจะมีที่เติมน้ำคือถ้าสมมติว่าเราอ่ะกินเสร็จ อ่ะคือเราเอาขวดเปล่ามาได้แล้วก็มาเติมตรงเนี้ยได้ฟรีดิ
ก็ไปเท
น้ำดื่ม
ทำไมอะ
เททำไมอ่ะเททำไมก่อน
อยากรู้ไงอยากทำให้รู้ไงว่าเออเนี่ย
รอต่อไป boarding time คือ ตี 1
ตี 1 ครึ่งถึงจะเริ่ม
เออ
เริ่มเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้มันเขียน45
ตอนแรกเขาลงไปกันกูโอ้นึกว่า
ไกลไหมมึง
บี มีวิตามินดีกับวิตามินซี
มึงกดแม่งให้หมดเลย ตอนนี้จะเดินลงไปแล้วนะคะ เจอกันค่ะ ไปกัน คนไทยแปลว่า
ไม่คนไทยแปลว่าไม่มี
ไม่มีที่นั่ง
เย็นกางเกง
ต่อแถวต่อแถว เครื่องบิน ไป มาแล้วจ้า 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 ขึ้นเครื่องกันเถอะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวรอเข้าไปที่ทุกคนดูเขามีนี่ให้ด้วย ก็คือให้ทุกที่นั่งที่ take me home ก็คือเอากลับบ้านได้คือผ้าห่มนะจ๊ะ คือเครื่องมันใหญ่ขึ้น
好，欢迎
ทุกคนเราเปลี่ยนเครื่องแล้วนะ
厦门航空
Airbus
844次航班由曼谷前往厦门，由曼谷前往厦门，请
แล้วคือจะบอกว่า อ่ะตอนนี้ขึ้นมาบนเครื่องแล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหมอันนี้คือ
844 from Bangkok to Xiamen, from Bangkok to Xiamen.
เลิศเกิน
Please check.
Fastened while seated. To unfasten the seatbelt,
เครื่องขยับเครื่องขยับ
please open the buckle and pull out the flat
กูลืมบอก
ขึ้นแล้วแหละ
ตอนนี้ได้ผ้าเช็ดมือมาแล้ว ตอนนี้ได้ผ้าเช็ดมือมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาแจกขนมปังเหมือนเดิม แล้วก็เป็นเซต ของว่างสติก ถ้าได้เหมือนเดิมค่ะกล่อง ขนมปังอันนี้นมเปรี้ยวขนมแล้วก็ส้ม เฮ้ยฉันได้ขาตั้งกล้องอันใหม่ก็คือกล่องอันนี้นี่แน่เลย เลิศเหลือเกิน อันนี้คือ ขนมปัง ธัญพืช
เดินทางของเขาเข้าหมอ
ตอนนี้กี่โมง
นี่ค่ะ
ตีสาม
ดูหนังได้ไหม
เหมือนอาหารในคุก
มีอยู่นี้เลยเขายังได้กินแกงเขียวหวานด้วย
ไม่มีไส้เลยทำไม
ก็อยู่เป็นแค่มีไข่
เป็นขนมปังที่ไม่มีไส้เหรอ
นี่ไง
ไม่มี
เอาน้ำมันน้อง
สามคนนั่งอยู่ห้องหน้าเราตรงนี้เรามีสามคน
เวลาเขาหลับเลยไปครับเริ่มหมด
เขาได้กินไหมอะ
กินสามอันด้วย ใช่คือปลาข้าวเลยนะ
แห้งมากตอนนี้ หาคอหา มา ฝืดคอ
สำหรับใครที่ไม่เคยกินข้าว
ตอนนี้ต้องการสไปร์
ไม่ให้มัน
ใช่
ข้าวในคุก เขาเรียกอะไร ในขณะที่เราพูดบอกว่า มันคือข้าวในคุก แล้วเขาก็ฟังไม่ออก คุกเขิน แบบเสียงมันเพี้ยน
ก็พูดภาษาอังกฤษดิ
你好，要喝点什么？Hello, what do you want to drink?
雪碧。
雪碧。
เขาพูดอยู่ ก็可乐了可乐 可乐
要喝点什么呢？
可乐我再开吧。
พอมีสไปร์แล้วก็ดีขึ้นละ
แต่เขาไม่รู้นะ ขนมปังที่ฟื้นยูโรอ่ะ
要倒一杯。
ไอ้ขนมเราไม่เคยกินมาก่อน
แต่มันก็ไม่เขียนอ่ะ
ได้อยู่นะ
มันคือเฟิงซุยปิ
เฟิงซุยปิ
แบบ กดทับ
ได้อยู่นะ มันก็แบบว่ามีรสหวานๆปลายๆเออ คนนี้เขาไม่เอาอะไรแล้วอะ
ฝืด
เขาขอนอนอย่างเดียว
อาหารที่นี่ฝืดทุกอย่างเลย แห้ง เขาถึงรีบแจกน้ำเนี่ยเขากลัว แต่เขาก็ไปแล้วนะมันกินได้หมดเลยนะคอมันยังแห้งอ่ะ เอาน้ำเพิ่มไหมคะ
จบ เรามีที่ตั้งที่ดีที่สุด เอาแกะออกมาก่อนเลย
ไม่เสียงดัง
เออนี่เขาไว้วางหนังสือแต่เรา
เก็บเสียงดัง
ตั้งกล้อง อันนี้คือห้องน้ำนะทุกคน อยากลองเข้าเหมือนกันแต่รอคนอื่นมาเข้าให้ดูก่อน เขาให้เรานอนแล้วทุกคน หลังจากทำ service เสร็จ ตอนนี้กำลังจะ ลงเครื่องแล้วนะจ๊ะกำลังจะ land แล้ว ตอนแรกว่าจะรอเข้าห้องน้ำสรุปเมื่อกี้เจอหลุมอากาศเข้าไป แล้วก็กำลังจะลงอ่ะจบไม่ได้เข้า แต่ที่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้แท้ๆครั้งหน้าแล้วกัน เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว แต่อันนี้ยังไม่เห็นนะอุ้ยเห็นนิดนึงแล้วนะ รถเห็น กำลังจะสว่างแล้ว แล้วก็กำลังจะ land แล้วด้วยเย่
女士们、先生们，我们的飞机即将着陆，为您的安全，请您再次确认安全带已经扣好系紧，手机等其他电子设备。
ค่ะ วิวตอนกลางคืนที่เราก็ไม่ได้เห็น เราไม่ค่อยได้เห็นวิวประเทศจีนตอนกลางคืน ได้แล้วได้แล้ว
เขาบินต่ำมากเลย
ว้ายเขาลงนี่มันเป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ย
โอ้มีแต่เครื่องบินใช่เหมือนแอร์
เชี่ยเหมือนแอร์นะ
เขาไม่เรียกลงไปหรอ
ตอนนี้ land แล้วทุกคน น่ารักสว่างไปด้วยท้องฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวเรารอลงไปผ่านตมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียกรถเพื่อที่จะ ขึ้นไปที่เซี่ยเหมินเตะจ้านหรือว่าเป็นสถานีรถไฟที่เซี่ยเหมินนะคะแล้วก็จะนั่งไปที่ฝูโจวนั่นเองโอเค เราไปดูกันต่อ ออกจากเครื่องแล้วทุกคน ฮะเป็นไรอะ ปกติเราจะออกสุดท้ายครั้งนี้เรารีบเพราะเดี๋ยวเราตกรถไฟนะ หนาวทุกคนหนาวไหม
หนาวมาก
ใช่คือครั้งนี้เราต้องขึ้นบัส
หนาวปีสั่นนะคะ
ตอนนี้ขึ้นมาบนบัสแล้วเปิดประสบการณ์ใหม่
ฮะ แล้วตูนกับ เฟนนะ
ตุนกาแฟนะ
มันนึกว่าเดินมันตามเดินตามเรามา
ใช่แตงโมอยู่ตรงโน้นแต่ตุนกาแฟนะไม่รู้อ่ะ
ใช่ อืม หนาว
ประสบการณ์ใหม่ปกติจะคือจะเข้าเกตได้เลยตอนนี้ก็คือ
เป็นไรเนาะ โดนด่าแล้วเมื่อกี้
หนาว <laughs> ลมเย็นลมเย็น
แต่ลมเย็นมันปะทะหน้านะ เย็น ตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่เลย
อันนี้คือเครื่องบินที่เราขึ้นมาเมื่อกี้
วิชาตมแอร์ไลน์ เย็นมากลม
หนูเอาเสื้อกันหนาวไว้ที่บ้านหนูเพราะพี่ตูนบอกว่า
ใช่พอแล้วเนาะ
เจียงเชีย
มึงแต่มันไกลเกินนะ
<laughs> แต่มีเห็นอันนี้ด้วย
ถ้าฉาก ก็ลงได้เลย
เห็นพระจันทร์เอ้ยพระอาทิตย์ดิ
หนาวหนาว หนาวอยู่
หนาวแหละเฮ้ย
ลมมันพัด
หนาวขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดมาไง เออไม่ได้แตงโมอ่ยู่ไหน
นี ไปกันเถอะ
นี่ไง
ไปจ้าต่อหมอเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้เราเหลือกันสี่ เพราะมันขึ้นมาไม่พร้อมกันอ่ะใช่เพราะมันขึ้นบันมาโอเคเดี๋ยวเราจะไปผ่านตมกัน
หายเรื่อย โอ้ใช่
นี่ อันที่ห้าได้กลิ่น ของ ได้แล้วนี่อันนี้ เมื่อกี้ผ่านตมมาแล้ว และกระเป๋าเดินทาง โอ้ my god เจอแล้ว เฮ้ย ไม่เลิกเงี้ย จะเอาลงก่อนนะ
เธอเที่ย
ไม่ใช่พินเชอร์ ถ้าพินเชอร์จะมีคนมาด้วย
ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ทุกคน
ยากลำบาก
ตอนนี้เรากำลังจะเรียกรถไปกัน
เขาไม่รับสายอะเขาตัดสายไปเลยอะ
เอ้า ก็เราเสียตังค์เหรอ
เอ้ย
ก็คือเราจะเรียกรถกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะ
โทรไปเลย
ไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู
ได้ BYD ด้วย
กัน เอ้า
等一下，我下去。
ฮะ
หรือเราต้องยกเลิกเขาปะ
เออ
บอกเขาไอ้เชี่ยกูกลัวว่ะการ์ตูน
ไม่รู้ว่าเรียกรถไงอะ
เขาก็บ่น
นี่
ยากจุง
ลงมาแล้ว ตอนนี้เราลงมาชั้นใต้ดินเพื่อที่จะ
ไปไปอุ้ย
ได้ไอ้นี่ได้ เรียกรถได้ ล้อพังหมดสรุป เอื้อเอื้อ
ไปไหนต่อวะ
ชูโขชูโข นี่ทุกคนถึงแล้วที่ ถึงสักทีที่เราสามารถขึ้นรถได้
เออ
Pick up spot เออ แล้วก็บอกเขาว่าเราอยู่ตรงไหนแค่นั้น
นี่ดูดิมันขึ้นมาแต่ที่แบบเนี้ยที่สามอะไรสักอย่าง โอ้ยอันนี้ มาอยู่นี่แล้วปะตรงนี้ล่ะเรียกไปเลยเนาะ
เออเรียกไปเลย ก็เดี๋ยวบอกเขาว่ามันยังไงมันก็เป็น
เออ
pick up spot แล้วบอกว่าอยู่ตรงที่เท่าไหร่
เสาเราไปเสาใช่ปะ เสา เซียเหมือนไปนานหนาน
สาวจิ้นโค
ควันเดิมสรุปอะไม่ใช่คันเดิม
ลองถามเขาไหมวะ
โทรไปได้ปะ
ดูว่าจะได้ไหม
โทรไปเรื่อยๆตื้อ
เออ
เหม็นบุหรี่
มาแล้วมาแล้ว
站南广场送该乘客。
ขึ้นรถมาแล้วในที่สุด
为了保障车主和乘客的安全，请及时设置紧急联系人。
กำลังเดินทางไป
14
สถานีรถไฟ
滴滴将持续努力保障司乘安全。注
นะจ๊ะ
แบ่งกันไป
侧车道变窄。
คือของเรามี4ใบกันใช่ไหม คนละ2ใบ ไม่พอแน่
เขาคุยอะไรกัน
แต่ว่าเราอะแบ่งไอเอาของเตยอะแบ่งไปให้
ตูนกับตั้ม
ฝั่งตูนกับอ้ำเพราะว่าอ้ำอะฝั่งนั้นมีแค่2ใบก็เป็น3 3อะไรเงี้ยก็ลบพอนะคะ
执行或当
คือตอนนี้มาแล้วแต่ว่า จะทิ้งไปเจอบอกว่าให้ทิ้งตั๋วไปเลยไหมแล้วเปลี่ยนเป็นค่าเรียนรู้แล้วก็เอาเปลี่ยนที่เราจองไปไหม
请交规行驶。
เพราะว่ามันต้องเสียเงินเหมือนกันหมดเออสักอย่าง
ทุกคนดูบ้านเมืองใช่ไหม
行驶。
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
应急车道展开，
มันเป็นสีแบบหลังคาจะเป็นสีแดงๆเงี้ย
请勿阻塞车道。
ว้าว สรุปเราไปผิดที่
บรรยากาศ
后，在红绿灯左转。
แล้ว เซี่ยเหมินเตจ้าน
การเดินทางแสนยาวนาน
建议走最右侧车道，即将在红绿灯左转。
พูดอะไรวะ
ถึงแล้ว
即将抵达终点，请检查手机、提包、
ถึงแล้วถึงแล้ว
后备箱中的行李等物品，避免遗落，
นี่
并请确认侧后方无行人车辆才开门。
โคตรเก่ง มาถึงด้วย
ทางนี้เหรอ
滴滴期待和您的
นี่แหละ
ประตูอยู่ไหนอะ
再次美好出发。
มีทางเดียวเนี่ย ชูฟ้า นี่ใหญ่แล้วใช่ไหม
เราลงในระยะไม่ถึงเวลาลง
อืม